สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็ กลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิวโมเดลอีกเช่นเคยนะครับ ตอนแรกว่าจะลง คลิปรีวิวแอนิเมชันหรือไม่ก็ manga นะฮะ แต่ว่าก็ ช่วงนี้ไม่รู้จะเอาอะไรมาลงจริงๆนะฮะ ก็นึกขึ้นได้ว่ามีโมเดล อีกตัวหนึ่งที่ยังรอคิวการรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอยู่นะครับ กับ Lance Crown นะฮะ กับเรื่อง อะไรนะฮะ ดูนี่เลยนะครับ เรื่อง MASHLE นะฮะ ศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะฮะ จากค่าย Nation Comics นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น บันไดนำโชนะครับ หรือว่า banpresto ที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นรุ่น DXF ที่ไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยมากนักนะครับ จะมีช่วงแรกๆที่รีวิวพวก One Piece อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ไซส์ DXF นะฮะ ไม่ใช่ไซส์สิ มันเป็นเหมือนกับชื่อรุ่นอะไรประมาณนั้นนะฮะ ของเรื่อง MASHLE นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า โมเดลจะเป็นหน้าตายังไงกันบ้างนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ต่างจากเจ้าหัวเห็ด ก่อนหน้านี้นะครับ เหมือนเดิมมีไอ้กล่องที่ดามมาไว้แบบนี้นะฮะ เอาออกไปซะนะครับ มีอะไรค้างคาอยู่ข้างในไหมไม่มี นะฮะ โอเค เราจะได้สำเร็จรูปมาแบบนี้นะครับ ส่วนมือนะฮะ หัว ลำตัว อันนี้ไม่ได้ต่อกันนะครับก็น่าจะเป็นชิ้นเดียวกับฐานนะ เดี๋ยวเปิดดูฐานก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไร ฐานก็เหมือนเดิม Made in China ประมาณนี้นะฮะ ลำตัว นี่นะครับลำตัว เหมือนกันเดียบเลยนะครับ คือทรงแบบเดียวกันเลยอะ ดึงออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะ แล้วก็มีที่เสียบนะครับ ที่สำคัญก็คือตัวมือ ต้องระวังนิดนึงกับไม้กายสิทธิ์ เดี๋ยวจะหักเอาได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูส่วนหัวก่อนก็แล้วกันนะฮะ ส่วนหัวแกะออกมาก็ระวังเส้นผมหรือว่าตุ้มหูของเขานิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตุ้มหู หน้าตาสุดเย็นชาเพื่อนของ Muscle คุงนะฮะ ที่เป็นแบบ คนออกแนว เย็นชาแต่รักเพื่อนฝูง นะฮะ หรือเขาอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง อะไรพวกนั้นเลยก็ได้นะ อันเนี้ย ที่เป็นมือเนี่ย ที่หน้ากล่องแบบนี้นะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะ มันงอก็ดัดได้นะ แต่ก็อย่าไป ดัดซะเยอะนะฮะ เดี๋ยวมันจะหักเอานะ มันเปราะบางมากๆนะครับ อันแรกเราก็เอาหัว เนี่ย มันจะมีข้างในใช่ไหมครับ เอาหัวใส่เข้าไปก่อน ง่ายๆ กด นี่ ก็จะได้หน้า Lance Crown ประมาณนี้นะฮะ นี่ มือ มันจะมีรูอยู่นะครับ เราก็ ใส่ไปตามร่องเลยนะ หมุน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 ดู ว่าลงร่องไหมแล้วก็ดูเอานะฮะ ถ้าไม่ใช่ก็ลองเปลี่ยนมุมดูนะครับ แต่ก็เอาให้ถูกต้องนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะหักนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Lance Crown นะฮะ ศึกเวทมนต์คนพลังกล้าม มันก็ต่อง่ายๆกันแค่นี้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ รายละเอียดเข็มขัด เนคไทสร้อยคอ หน้าตา Lance คุงนะฮะ นี่ อาจจะไม่ชัด อาจไม่ชัด โฟกัสอีกที นี่ ไม้กายสิทธิ์มือเมอนะฮะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้ ก็ควรมีไว้สะสมนะฮะ ไปหาซื้อกันได้กับbanprestoนะครับ หรือติดต่อไม่ได้จริงๆ ก็ติดต่อเพื่อนผมใต้ description นี้ได้เลยนะครับ ราคายังไงว่ากันไปคุยกันเอาเองนะ ก็ จบลงไปแล้วนะครับ กับการรีวิวโมเดลตัวนี้นะฮะ อาจจะสั้นนิดนึง เพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะฮะ ไม่ได้เป็นตัวใหญ่เวอร์วังเหมือนกับ งานปั้นอะไรอะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ